เพื่อการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะอาสาพัฒนา นักศึกษาเข้าใจไหมว่าคืออะไรยกตัวอย่าง คืออะไรบ้าง ที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ ก็คือ
กวาดขยะ
กวาดขยะทุกเช้าที่ปอเนาะอ่าแล้วก็
ใช่
อ่า อะไรนะ
ไปทิ้งขยะ
ทิ้งขยะอ่าหนึ่งและสอง สองก็คือ เราไปละหมาดฮัจญ์
ใช่
ใช่ไหมอ่าคือจิตอาสาเหมือนกันเราได้บุญด้วยแต่ว่าเราได้อะไรอีก
ได้เงิน
เราได้อะไรได้เงินเหรออ่าได้เงินนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเขาเราได้อ่าอะไรนะความช่วยเหลือใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ละหมาดละหมาดอะไรอีก
เออ ใช่ใช่ ไม่เนี่ย
อ่าละหมาดมายัดอ่าแล้วก็อะไรอีกเฝ้าเฝ้า
อ่าน
Majak,
กูโบด้วยไหม
majak.
ใช่
อ่าเฝ้ากูโบแล้วก็อ่านอัลกุรอานตากด รุฮนุซออ่าแล้วก็อ่านอัลกุรอานด้วยใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ ครูอยากจะให้นักศึกษายกตัวอย่าง หนึ่งคนละหนึ่งก็คือจิตอาสาอะไรบ้างในในหมู่บ้านอ่ะ อ่าคนที่หนึ่งมากับปกติมาว่ากับปกติ
มาม่า
อ๋อกับปกติทำอะไรคะ
เลี้ยง เลี้ยงไก่อ่ะ เลี้ยงไก่
เฮียเฮีย
ชนไก่ไม่ใช่
เลี้ยง
อะ
เลี้ยงไก่
ทำอะไรคะ ไปพัฒนามัสยิดไหมอ่าพัฒนามัสยิดอ่าอ่าวัดกับปกติ กาปงทำอะไรบ้าง กวาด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 อะไรกวาดขยะกวาดบนถนนทำไหมจริงไหม
แบบหมูถนน ถึง
อ่าอันนี้ก็คือไปช่วยเหลือไปช่วยเหลืออะไรนะ น้ำท่วมก่อนใช่ไหมคะอันนี้ก็คือจิตอาสาอ่า